วู้ฮู้ โอ้โห แม่ง ใส่ขากบแล้วมันบินได้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม NAKLAS Gamer ในเกม ARK Survival Evolved นะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง patch ใหม่ในการอัปเดตนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Max Level นะฮะ สัตว์ตัวใหม่ แต่ผมไม่ได้ไปรีวิวในสัตว์ตัวใหม่ในวันนี้นะครับ อาจจะเป็นเร็วๆนี้ครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในด้านของชุด SCUBA นะครับ เป็นชุดดำน้ำ ผมจะเลื่อนให้ดูนะฮะ อ่า เป็นสามตัวนะครับที่เข้ามาเป็นถังออกซิเจน แล้วก็เป็นแว่นตาว่ายน้ำนะครับ แล้วก็เป็นเท้า โอเค ถังออกซิเจนเพิ่มออกซิเจนครับ <laughs> แว่นตาว่ายน้ำก็น่าจะเป็นการเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองใต้น้ำให้มันดูชัดเจนขึ้น แล้วก็ ก็ ก็ดูดีขึ้น เออ <laughs> ต่อมาเป็นขากบนะครับ ก็สามารถทำให้ว่ายได้ดีขึ้นนะครับในน้ำ โอเค อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับผม อย่างแรกก็มาที่เครื่องกลึงเหล็กนะครับ เข้าไปใน Armor แล้วก็โหมด Scuba เลยนะครับ โอเค เรามาวิเคราะห์กันนะครับ ขาว่ายน้ำใช้อุปกรณ์ง่ายเลย เพราะว่าลองคิดดูว่ามันเป็นอุปกรณ์ของเลเวลสูง ซึ่งของของแค่นี้ผมว่าแม่งง่ายมาก ง่ายแบบ easy bowl เลยอะแบบ โอ้โห นะ ครับ แต่ข้อเสียคืออุปกรณ์ทั้งสามชิ้นนี้ ถ้าเราใส่แล้วเราจะไม่ได้ armor ครับ นั่นก็หมายความว่าเราต้อง save ตัวเองจากสัตว์ร้ายเวลาเราดำลงไปอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้เราอาจจะโดนแดกได้นะฮะ โอเคครับ สามอย่าง หาไม่ยากสบายสบาย ก็เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นของจริงแล้วกันนะครับ นี่ครับ สามชิ้นนะครับ อ่า เป็นไง เก๋ไก๋ปะ โอเค เรามาลองตัวแว่นก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ โคตรบังวิสัยทัศน์เลยอะ เอาจากใจนะ แบบปุ๊บ ทำให้แบบ เนี่ยขมับเนี่ย ซ้ายขวาปวดว่ะ มันรู้สึกเหมือนกับว่า อึดอัด อึดอัด ทั้งๆที่ไม่ได้ใส่ ใส่จริงนะ แค่ดูในจอ เรื่องภาพเหรอ เรื่องภาพ ก็ดูใสขึ้น เหมือนตัดหมอกฟ้านี้ออก เฉยๆ นะครับ สำหรับผมนะ เออ แล้วก็บังวิสัยทัศน์รอบๆอีก ซึ่งผมไม่ชอบ โดยส่วนตัวไม่ชอบนะครับ ไม่ ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่กับแว่น ตัวแว่นนี้นะฮะ โอเคครับ ฉลามไล่มาแล้วขอขึ้นก่อนนะครับ ตัวต่อมาจะเป็น ออกซิเจน สังเกตออกซิเจนล่างขวาที่ลดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใส่ออกซิเจนนี้เข้าไปใน ช่องของตัวละครนะ โอเคครับ สวมใส่นะครับ สังเกตออกซิเจนจะขึ้นมาเลยนะครับ นั่นหมายความว่า อวสานลาซาย่าครับ เฮ้ย ลาสลัด ไอสัตว์ เฮ้ย อุ้ย หยาบ เออ ลาสลัดนะฮะ ผมหิวไง ไปลาซาย่านึกว่ากาฟิลโถ ก็ ไอ้นี่ก็ คิดดูว่าเราไม่ต้องทำน้ำยาว่ายน้ำแล้วอะครับ คือมันอวสานจริงๆอะครับ คุณลองคิดดูว่า ไม่มีเวลาจำกัดด้วย แล้วก็ โอ้โห สบายเลยอะ ชิลเลยอะ โอเคครับ จะมี emotion แสดงอยู่ล่างซ้ายนะครับ เป็นตัวบอกว่า โอเคนะ คุณกำลังสวมใส่อุปกรณ์ดำน้ำอยู่ ครับ ต่อมา เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเป็นขากบกันนะครับ ว่า speed จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเค ทำการว่ายนะครับ โอ้โห แม่งเร็วจริงๆนะครับ อย่างกับลงเครื่อง วี แปด นะฮะ ก็ มันจะ ว่ายได้โดยไม่ต้องกด shift เลยครับ คือไม่เสีย stamina นั่นเอง จะเป็นการว่ายแบบธรรมดาครับ โอเค มาสรุปข้อดีข้อเสียกันครับ ก็ หลักๆก็ armor น้อยนะครับ ใส่แทนที่เกราะ แล้วก็ข้อควรระวังก็คือ พอเราใช้ stamina หมดเนี่ย การรี stamina จะยากมากในการอยู่ในน้ำ เราอาจจะด้องตายได้ เพราะว่าเราก็คงจะ ไปเก็บอุปกรณ์มาเยอะแยะแหละนะ ผมว่าทุกคนก็คงจะไปเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นดีไม่ดีพกชุดเกราะมาด้วยชุดหนึ่งชุดพกปืนมาด้วย โอเคแล้วก็ข้อดีของมันก็คือเราสามารถที่จะ พาตัวเองเนี่ยไปได้หลายๆจุด เหมือนกับว่าเรามีถ้ำอยู่ข้างบ้านสามถ้ำ เพื่อนเราสามารถใช้นกเนี่ยคีบเราไปส่งที่ถ้ำนั้นได้ และเราสามารถว่ายลงไปแล้วว่ายขึ้นมาใน ใน ความเร็วที่พอดีกัน ว่าเราอาจจะได้ถ้ำเยอะกว่าเราเอาสัตว์น้ำลงไปดำเนาะ อันนี้ในความคิดของผม แล้วก็ข้ามขั้นตอนการจับสัตว์ทั้งหมดไปจนถึงขั้นตอนการสร้างฐานให้สัตว์นะครับ อ่ะนี่นี่คือความหมายของสัตว์น้ำ โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ